หลังจากที่พวกเขาออกเดินทางไป ฉันจะออกเดินทางไปหาสมบัติที่แกนไลน์ นี่ก็ผ่านมาเป็นสัปดาห์แล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมากันสักที โมชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่ Gibpuri ในเกม Minecraft Poppy Town part ที่ 12 แล้วนั่นเองนะคะ เย้ 12 จริงไหมนะ เอ้ย 12 หรือ 3 12 แหละเนาะใช่ไหมน่าจะใช่ใช่เปล่าวะใช่แหละ <laughs> ก็ตอนนี้นะคะ ทั้งโซระคุณครูโทรีและทุกคนออกเดินทางไปตามหาเพื่อนที่อยู่ กระจัดกระจายกันออกไปใช่ไหม
ลาก่อน
ลาก่อน ทีนี้เราอยู่บ้านว่างๆนะคะ เราก็สร้างเมืองจิ๋วค่ะ และตอนนี้เมืองจิ๋วของพี่กิ๊ฟที่สร้างอยู่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ไงตรา เดี๋ยวพามาเดินดูดีกว่านะคะว่าในบ้านมีส่วนประกอบอะไรบ้างแล้วก็ตกแต่งเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคเอาเป็นหลังแรกเลยแล้วกันนะคะ หลังแรกพี่กิ๊ฟทำเป็นบ้านสีธีมสีส้มดำนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ แล้วก็มีโคมไฟอันนี้ช่างกิ๊ฟตามช่างไฟมาแล้วเรียบร้อยนะคะในบ้านมีเฟอร์นิเจอร์เพียบพร้อมเลยด้วยนะคะ ก็เฟอร์นิเจอร์พวกนี้ขอแรงน้องเมดมาช่วยกันสร้างนั่นเองนะธีมบ้านสีเหลืองก็เลยแต่งเฟอร์นิเจอร์ให้เป็นโทนเหลืองหมดเลย นี่ค่ะพอเดินลงมาตรงนี้นะคะ จะเป็นทางที่เข้าสู่ใจกลางหมู่บ้านนะคะทำเป็นเนินลงแบบนี้สวยดีใช่ไหมธีมของบ้านแต่ละหลังนะคะ ก็ทำเป็นเหมือนกับดอกไม้ในกระถาง แล้วก็ตรงนี้นะคะ จริงๆมันเป็นบ่อน้ำธรรมชาติแล้วเนี่ย พี่กิ๊ฟก็เลยทำเป็นเหมือนบึงน้ำประจำหมู่บ้านอะไรเงี้ยฮ่าสวยยิ่งดูธรรมชาติเข้าไปใหญ่เลย อ๋อแล้วก็บ้านทุกหลังนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ทุกๆหลังเลยนะคะ ครบแล้วนะคะเหนื่อยน้องเมดมากเลยแต่ก็ช่วยได้เยอะจริงๆนะและไม่ใช่แค่เฟอร์นิเจอร์นะคะ แม้แต่รั้วในสวนนะคะรั้วในเมืองอะรั้วต่างๆน้องเมดก็ช่วยกันตกแต่งนะคะ เห็นไหมคะเป็นรั้วใบไม้ที่ตัดแบบคมกริบเลยน้องเมดนี่ค่อนข้างงานละเอียดนะคะ แถมมีเอาดอกไม้มาปักรอบๆด้วยนะคะ พี่กิ๊ฟก็คิดว่าโอเคนะ มันคงคอนเซปต์ของเกาะป๊อปปี้ทาวน์ของเรามากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงทางเดินนะคะ ตรงไปสุดทางเดินนะคะ ก็จะมีจามด้วยอ้อบ้านนะคะ เนื่องจากว่าเมืองอ่ะเป็นระนาบเดียวกันไปเลยอ่ะความสูงระดับเดียวกันอ่ะ มันน่าจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ พี่กิ๊ฟก็เลยทำเป็นทางสูงแบบต่างระดับกันค่ะมันมีบันไดขึ้นปุ๊บอันนี้ก็จะอยู่สูงกว่าตรงนี้นิดนึงนะอะไรเงี้ยเห็นปะ มันพี่ว่ามันสวยดีค่ะอย่างนี้เมืองจิ๋วจะล้อมรอบร้านเมดอยู่ด้วยเลยนะคะ นี่ร้านเมดก็น่าจะขายดีน่าดูเลยนะคะ อุ๊ย Hello. อ๋อ คุณรปภ.ประจำหมู่บ้าน เข้ามาล้างร้านเมดเหรอคะ สวัสดีค่ะ พื้นที่หน้าร้านเมดนะคะ ก็เว้นเอาไว้นะคะ อารมณ์แบบเหมือนให้มีคนสามารถมาเช่าพื้นที่สำหรับขายของได้ ก็เกิดเป็นการค้าขายแล้วก็พัฒนากลายเป็นระบบเศรษฐกิจนะคะ ทีนี้เมืองของเราก็จะเติบโตขึ้นนะคะ อาจจะมีคนจากที่อื่นเดินทางมาทำการค้ากับเมืองของเราก็ได้ โอ้โห ดูดิ นี่มันนายก gibpuri ชัดๆเลย <laughs> มองการไกล โอ๊ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย มี คนกลับมาแล้ว ไหนขอไปดูใกล้ๆหน่อยดิ โอ้กี้นี่นะหวัดดี โอ้พาใครมาบ้างเนี่ย ฟ้าน้องไม้กิ๊บเล็ก โอ้ แก๊งสาวๆทั้งนั้นเลย สุดยอดไปเลยอ่ะ นี่มันรู้ว่าผู้หญิงไม่จะดึงดูดผู้หญิงด้วยกันเองอย่างนั้นเหรอ นึกว่าเดินทางไปเจอเกาะลับแลที่เต็มไปด้วยผู้หญิงเนี่ย โอเคมามาทุกคนตามมาตามมาเดี๋ยวจะพาไปอยู่ในบ้านนะ บอกเลยว่ามันจะให้อารมณ์หรูหราไฮโซ แล้วก็น่ารักกุ๊กกิ๊กในเวลาเดียวกัน <laughs> อารมณ์มันเป็นบ้านพักตากอากาศแล้วแหละ ชินนี่ชุยเข้ามา น้องไม้อยู่นี่ มา stay here นี่นะลูก โอเค แล้วก็ location home อันนี้บ้านน้องไม้นะ โอเค move อิสระ อุ้ย นอนทันทีเลยว่ะดีอะน่ารัก โอ๊ยกิ๊บเล็ก ถอยหน่อยเอา ถอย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 มาอยู่ตรงแถวริมน้ำไหมอ่ะ อยู่ริมน้ำมันก็โอเคนะ เนี่ย ฟ้าหลังนี้แล้วกันนะ มาฟ้ามาฟ้ามา โอเค ขึ้นนอนเตียงทันทีเลยว่ะ เขาก็จะรู้ทันทีเลยนะคะว่านี่บ้านเขาเนาะกี้ถอยหน่อยถอยหน่อย โอเค มาคลิปเล็กมาหลังนี้มา โอเค ขึ้นเตียงทันทีว่ะ เฮ้ย พวกเขาได้ว่านอนสอนง่ายจริงๆเลยอ่ะ อ่ะกี้มากี้หลังนี้กี้หลังนี้ ต่อไปนี้นะกี้ไม่ต้องไปนอนในบ้านดอกไม้แล้วนะกี้มา ต่อไปนี้กี้นอนที่นี่นะ โอเค move อ้าวเฮ้ย อ้าวกี้หาย โอเค เป็นว่าตอนนี้ในเมืองเรามีคนมาอยู่เพิ่ม3คนแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวไปกลับบ้านแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมทำป้ายหน้าบ้านให้เขากันละกันนะคะเขาพูดถึงป้ายหน้าบ้านแล้วพี่กิมได้ถึงไม้ทับคริสต์มาสเลยอ่ะ คือคุณครูอ่ะได้ป้ายหน้าบ้านได้ว้าวมากเลย ใครสนใจอยากรู้ว่าป้ายหน้าบ้านคุณครูว้าวยังไงนะคะ ไปดูได้ในโปรเจกต์ Minecraft คริสต์มาสนะคะ บอกเลยว่าเป็นป้ายหน้าบ้านที่สุดยอดมาก ไม่เคยเห็นป้ายหน้าบ้านสวยขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ โปรเจกต์นั้นอ่ะ เอาล่ะ ป้ายหน้าบ้าน เดี๋ยวเตรียมให้สับทุกคนเลยดีไหมอ่ะ เอ๊ะเมื่อวานกี้กลับมาแล้ว วันนี้จะมีคนกลับมาเพิ่มอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราแวะไปดูนิดนึงดีกว่า เอาปากกาลังไปปักสักหน่อยดีกว่า อ่ะตรงนี้ มันปักได้เลยไหมอ่ะ โอ๊ะโอ๊ะไม่ได้เหรอ โถเอ้ยนึกว่าจะปักได้เลยฮ่าน่าเสียดายยังเลยค่ะ ปักไม่ได้ โอ้ นี่ไงมาได้จริงๆด้วย โอ้โห สุดยอด บุคคลที่หน้าตาคุ้นเคยกันทั้งนั้นเลยนะเนี่ยไปเดี๋ยวนะตรงนู้นก็ด้วยโทริกลับมาแล้วโทริจ๋า ไหนดูสิ อุ้ย อุ้ย อะไรอะโทริเธอพาตัวอะไรกลับมาเนี่ย อะไร เดี๋ยวนะ อันนี้จ๊าบ อันนี้จิ๊บ ส่วนอันนี้นกแก้ว ฉันให้เธอไปพาเพื่อนๆกลับมานะเธอไปพาสัตว์ปีกกลับมาทำไมเนี่ยโทรี่ สำหรับโทรี่เดี๋ยวเราพากลับเข้าบ้านนะคะโทรี่มานี่ เดี๋ยวเราพาไปหมดเลยทีเดียวเลยแล้วกัน มาโทรี่มา โอเคโอเค ถอยหน่อยหลบให้โทรี่หน่อยค่ะ โทรี่ขอบคุณที่เหนื่อยนะคะโทรี่ อยากเล่นคอมหรืออยากทำอะไรก็แล้วแต่เธอเลย เดี๋ยวฉันพาคนอื่นๆไป กลับหมู่บ้านก่อนแล้วกันนะ เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวขออ้อมหลังบ้านแล้วกันนะคะ มานี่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  อันนี้นะคะ เดี๋ยวพาเยี่ยมชมนะคะ อันนี้เป็นร้าน maid นะคะ อุ้ย รู้สึกจะมี มีบอดี้การ์ดมาเพิ่มนะคะเนี่ยมากินเมดคาเฟ่อีกแล้วอ่ะอันนี้บ้านคิมอนแล้วกันโอ้เข้ามาคนแรกเลยดีดีดีมากคิมอน น้ำเงินนี่ของนิวคุงกันแล้วกันนะคะตามสีงานนี้เป็นบ้านคุณนกแก้วแล้วกันนะคะนี่มานกแก้วมาอันนี้พี่กิ๊ฟเตรียมมาไว้แล้วนะคะอยู่ใกล้ๆกับคอกของจ้าบก็ต้องเป็นบ้านจ้าบไอโตะนี่บ้านจ้าบ หลบให้จ้าบหน่อย โอเคไอโตะบ้านอยู่นี่นะจ๊ะไอโตะโอเคเราเตรียมป้ายไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขอเวลาไปปักป้ายแป๊บนึงนะคะ
A few moments later.
โอเคก็จะแปะป้ายเสร็จ เล่นเอาดึกเลยนะคะตอนนี้เราเหลืออีกกี่หลังเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวนะขอดูก่อนเหลืออีกหนึ่งเอ๊ะหนึ่งเอ๊ะเอ้าไอโตมานอนในบ้านนี้บ้านไอโตอยู่หลังนู้นรู้สึกจะเหลืออยู่5หลังปะ น่าจะ5หลังแหละโอเคโอเค พรุ่งนี้มาดูอีกทีนะคะว่าโซล่ากับคุณครูจะกลับมาได้หรือยังนะคะพรุ่งนี้ช้าตลอดเลยเนาะเช้าแล้วไหนดูซิมีใครมาบ้าน เดี๋ยว นะ เฮ้ย มัน iron golem ไม่ใช่เหรอโซล่ากลับไปแล้วสวัสดีโซล่านายพา iron golem กลับมาเหรอ เฮ้ยมันมาไงอะว่าแต่ iron golem โดนน้ำแล้วตายไม่ใช่เหรอคะ เอ๊ะ สวัสดีค่ะ เนี่ยไอ iron golem แช่น้ำได้เหรอคะ เคยได้ยินว่า iron golem โดนน้ำอะไรเงี้ยแล้วมันจะแบบเสียไม่ใช่เหรอหรือพี่คิดเองหรือนั้นมันต้องเป็น snowman เอ๊ะ iron golem โดนน้ำไม่เป็นไรเหรอ เอ๊ะหรือว่าได้ เอ๊ะ มันจะขึ้นสนิมไหมพี่จำผิดหรือเปล่ายังไงพิมพ์บอกพี่กิฟได้นะคะโซล่านายพา อะไรอ่ะ นายพาอะไรมา นี่นายไม่ต่างกับโทริเลยนะเนี่ยโทริพาสัตว์ปีกมา นี่นายพาอะไรไปเนี่ย แซนด์วิชโมนี่เข้าใจอยู่หมาโซล่าเองนะคะ ซอมบี้เดี๋ยวนะซอมบี้มาได้ไงอ่ะ แล้วก็ rainbow What ไม่ใช่สัตว์ด้วยซ้ำแต่ซอมบี้อันนี้คืออะไรโซล่าไหนอธิบายเราหน่อยสิ
โอ้อันนี้มันคือซอมบี้กลับใจนะฉันเดินไปเจอในหมู่บ้านร้างแห่งหนึ่งนะ เห็นเขากลับใจเป็นคนดีอ่ะเขาไม่กินคนเลยฉันก็เลยพามาด้วยสงสารเขา
อ๋ออย่างนี้นี่เองโอเคโอเคโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราฉันพานายกลับบ้านก่อนละกันมา เลยตามฉันมาแล้วเดี๋ยวเอาโฮลิ ไม่และไม่และอีกแล้วนะโฮลิรู้ว่าโซล่าจะกลับมาวันนี้ใช่ไหมเธอก็เลยตามมาหาโซล่าที่บ้านใช่ไหม บ้านนายนะนี่คือบ้านนายนายจำบ้านนายได้ใช่ไหม
Nope.
โอเคขยับอิสระได้บ้านนายก็งูเยอะเหมือนเดิมนะจ๊ะ อยู่กับงูไปโฮลิไม่เข้าบ้านจริงเหรอไม่เธอชอบมาอยู่กับโซล่าเนี่ยงั้นเดี๋ยวเราพาจะเขากลับเข้าบ้านแล้วกันนะคะก็ดีนะบ้านเหลืออยู่ประมาณ4หลังพอดีใช่ปะ อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละเดี๋ยวไป อีก3คนที่เหลือมาค่ะเพราะเราต้องเผื่อบ้านเอาไว้สำหรับคุณครูรอคุณครูกลับมาด้วยใช่ไหม ไอ้เขียวๆอย่างเงี้ยเอาเป็นบ้านคุณซอมบี้แล้วกันนะคะคุณซอมบี้ถ้าคุณเป็นคนดีต่อให้คุณจะเคยเป็นซอมบี้กินเนื้อคนมาก่อนแต่ถ้าคุณเป็นคนดีแล้วกลับตัวกลับใจแล้วเราก็จะปล่อยคุณไป ก็ไม่รู้นะคะว่าพรุ่งนี้คุณครูจะพาใครมาอีกนะคะ แล้วก็จะพามากี่คนนะคะ ว่าแต่พรุ่งนี้คุณครูจะกลับมาแน่หรือเปล่า อันนี้เรายังไม่แน่ใจเลยนะเนี่ย ก็เหลือบ้านอยู่2หลังเนาะ มีหลังสีเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็หลังสีส้มนี้นะคะ ที่ยังไม่มีคนอยู่เนาะ ก็หวังว่าคุณครูคงไม่ได้พากลับมาเป็น10อะไรอย่างเงี้ยหรอกนะ นี่ก็ผ่านมาตั้ง3วันแล้วคุณครูยังไม่กลับมาอีกอะหรือว่าคุณครูคงจะไม่ได้ตายไปแล้วหรอกนะ แม้จะเป็นไปได้ยังไงล่ะเนาะ ก็ถ้าคุณครูตายคงกลับมานี่แล้วแหละ <laughs> เนาะ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้นะคะอ๋อใช่จะว่าไปนะคะ พี่กิ๊ฟจะพาไปดูนี่ค่ะ คือตอนเนี้ยสมาชิกในหมู่บ้านของเรานะคะเขาเริ่มสร้างนู่นสร้างนี่กันแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ เริ่มมีแบบร้าน จิ๊บ FC นะคะ หรือไม่ก็จับ FC พี่ไม่แน่ใจว่าใช้ชื่อร้านอะไรนะคะ แต่ เปิดร้านธุรกิจขายไก่ทอดนะคะ เป็นไก่ขายไก่ ว่าแต่อันนี้นี่แฟนจับใช่ไหมแฟนจับขายไก่ทอด หวังว่าคงไม่ได้เอาเนื้อจ้ามาทอดกินแล้วนะ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะคะ นี่คุณเรนโบว์นะคะ เขาขายน้ำสมูทตี้นะคะ ส่วนคุณแซนด์วิชนะคะเขาขายอาหารตามสั่งนะนี่เห็นไหมเป็นจานๆเลย โอเค แล้วตอนนี้ก็เป็นจุดนั่งกินเนาะฟลุปแบบนั่งกินตรงนี้ สั่งอาหารหน่อยค่ะ <laughs> น่ารักดีเนาะโอเค ตอนนี้ก็ส่วนถ้าจะกินของหวานนะคะ ก็อุ้ยตายเขากำลังมีประชุมเมดกันแน่ๆเลยค่ะ กำลังยืนประชุมเมดกันอยู่เหรอคะ โอเคนะไม่กวนใส่วันนี้ร้านจะปิดนะคะ ประชุมเมดโอเคนอกจากจะมีชุมชนนะคะ มีชุมชนมีการอุ้ยตาย มีการขายของอะไรกันอย่างนี้เนาะ มันก็ควรที่จะมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจใช่ไหมคะตราบใดที่เรามีสังคมอ่ะ คือไม่ใช่ว่าการที่มีสังคมเราจะมาสร้างเป็นแบบอะไรนะ เป็นที่ว่าการอำเภอหรืออะไรมันไม่ใช่ใช่ไหมสิ่งแรกที่ต้องมีตั้งแต่สมัยโบราณแล้วก็คือ ศูนย์รวมแห่งความเชื่อค่ะ โอ้โห โอ้โห ฝนตกหนักกันนะเนี่ย สิ่งที่พี่กิ๊ฟอยากจะสร้างระหว่างที่รอคุณครูนะคะ ก็คือศูนย์รวมแห่งความเชื่อ หรือก็คือ วัดนั่นเองนะคะ แต่ว่าจะให้ไปเป็นวัดไทยพี่กิ๊ฟก็สร้างไม่ถูกนะ มันน่าจะยิ่งใหญ่เกินไป พี่กิ๊ฟก็เลยว่าจะลองสร้างเป็นวัดเล็กๆ เป็นวัดญี่ปุ่นเล็กๆดีไหม สร้างหน้าบ้านเราตรงนี้เลย กิ๊ฟก็เตรียมพื้นที่เอาไว้แล้วนะ กะว่าจะสร้างอย่างเนี้ย นี่มีบ้าน มีวัดอยู่หน้าบ้าน ก็ดีแหละ เอ๊ะ แต่ว่าปกติหลังวัดมันจะเป็นสุสานหรือเปล่า เอ๊ะ <laughs> แต่มีบ้านเราอยู่หลังวัดมันจะเป็นไรไหม ไม่เป็นไรหรอกเนาะ คิดมาก ไม่ใช่วัดไทยซะหน่อย วัดญี่ปุ่นไง โอเค เดี๋ยวไปเตรียมของก่อนนะ โอเค เอาละประมาณนี้ละกันนะคะ เดี๋ยวพี่กิ๊ฟจะวาง เราใช้โต๊ะแทนพื้นนะคะ เอ๊ะ พื้นที่มันจะน้อยไปไหม พี่กิ๊ฟ อุ๊ย เรากำลังจะสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮัลโหลสวรรค์ไม่ควรลงโทษเรา สวรรค์ไม่ควรลงโทษเราฮัลโหลหรือเขาไม่ต้องการให้เราสร้างแบบนี้ว่ะสักพื้นที่ประมาณนี้ละกันนะคะ น้องอาจจะดูเอ๊ะพี่กิ๊ฟทำโต๊ะยักษ์ทำไมอ่ะพี่กิ๊ฟจะใช้วัตถุดิบที่เรามีนะคะมา adapt นะคะพี่กิ๊ฟกะว่าจะขุดใต้เนี้ยทำเป็นเหมือนบึงน้ำด้วยอ่ะถ้าจะขุดต้องขุดเลยปะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมุดลำบากนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวทำตามแผนที่เราตั้งไว้นะคะคืออุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยผีหลอกผีมาผีมา วัดยังสร้างไม่เสร็จเลยผีมาแล้วเหรอผีรู้แบบโอ้จะมีวัดแล้วเราจะได้มาขอส่วนบุญแล้ว คือพี่กิ๊ฟจะวางอย่างนี้แล้วก็เว้น3แล้วก็วางอย่างนี้ตั้งขึ้นไปให้มาดูขาตั้งขาโต๊ะมันดูเหมือนแบบแบกน้ำหนักไม่ไหวเลยนะคะในตรงนี้ดูดิ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาประตูใหญ่มาแปะตรงนี้นะคะแล้วก็มีประตูเล็ก2อย่างนี้ได้ไหมนะ โอเคทานา infinity เรียบร้อยมันได้ไหมมันคิดว่ามันได้ไหมคะเนี่ยโอเคมาเรามาลองปิดประตูดูเลยนะคะนี่ประตูเราจะทำประตูใหญ่อย่างนี้ ว้าวเป็นไงคะ วู้ข้างในก็จะเป็น ตึบเชิบเชิบนี่ค่ะเป็นไงคะโอ้เปิดประตูว้าวเฮ้ยดูดีนะเนี่ยข้างในแล้วตรงกลางก็ทำเป็นเหมือนแบบที่ใส่ขอพรใช่ไหมคะแล้วก็ตั้งเป็น ที่สำหรับไหว้กราบไหว้บูชาเทพอะไรดีเทพแห่งความมั่งมีไม่ได้สิเราตั้งใจทำวัดนี้เพื่อจะขอพรให้ครูกลับมาโดยปลอดภัย ล่ะตกแล้วคือตรงนี้ใช่ไหมคะเรากะว่าจะ เนี่ยกะว่าจะอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าหากมันชิดเกินไปมันจะน่าเกลียดมันจะไม่สวยดิจริงๆรั้วแบบรอยออกก็ไม่แย่หรอกนะคะแต่ว่ามันจะดูแปลกๆหรือเปล่าเดี๋ยวลองทำเสร็จดูแล้วเดี๋ยวมาพิจารณาอีกทีค่ะแปลกไหมอะ แปลกไหมหรือไม่แปลก เอ๊ะมันแปลกหรือไม่แปลก เอาเป็นแบบนี้ดีกว่านะคะเนี่ยคือไอ้ตรงนี้พอไปอยู่ตรงนี้แล้วมันแปลกมากเลยอะแล้วก็เดี๋ยวเราต่อดินขึ้นไปทำเป็นหลังคาพี่กิ๊ฟจะทำเป็นหลังคาญี่ปุ่นแบบเหมือนของบ้านพี่กิ๊ฟนะคะโอเคหลังคาคร่าวๆเสร็จแล้วค่ะเป็นไงคะ มันค่อนข้างง่ายนะคะทำแบบเรียบง่ายมากๆคือกะว่า <laughs> เอาเล็กๆน้อยๆก็พอนะตรงนี้อึดอัดไปไหมอะรู้สึกอึดอัดไปไหมคะหรือว่าเราควรที่จะ เอาออกแล้วตีด้วยบานเกล็ดไม้ดี อึบชึบชึบเฮ้ยไหนดูดิ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยโอเค ดูโปร่งดีด้วยค่ะแล้วก็ดูไม่อึดอัดด้วย อันนี้ดีกว่าเนาะแน่ตัดสินใจถูกแล้วโอเคแล้วเดี๋ยวตรงกลางนะคะเราจะทำเป็น ตรงนี้เดี๋ยวทำเป็นที่ตั้งอธิษฐานใช่ไหมแล้วตรงนี้ก็ทำเป็นเหมือนที่ขอพรนะคะ เราก็จะวางกล่องเอาไว้ข้างล่าง วางกล่องไว้ข้างล่างเรา hopper มาวาง hopper เรียก hopper ใช่ไหมโอเคกล่องมาวาง hopper มาวางนะคะทำเป็นจุดอธิษฐานมาที่คลิปเตรียมไว้แล้วด้วยแหละโอเค อันนี้แล้วก็กล่องมาวางเสื่อ เชดวางไว้อย่างนี้ แล้วก็เอา hopper อันนี้ไงอยู่นี่ โอ้โห แล้วก็เอา โต๊ะ craft อีกไหมโต๊ะ craft แล้วกันนะคะ แล้วก็วางอันนี้ไว้บนโต๊ะ craft มันแปลกไหมอะพี่กิ๊ฟรู้สึกมันไม่ค่อยยิ่งใหญ่เลยมันดูแบบ มันดูไม่ยิ่งใหญ่เลยอะ อ๋อจริงสิพี่กิ๊ฟนึกอะไรออกแล้วค่ะ ใช้บันไดที่เหลืออยู่อันนี้ล่ะ เอามาวางคว่ำหน้าลง ไม่ใช่ไม่ใช่ วางความคว่ำหน้าลงอะคว่ำหน้าลงอะ อย่างนี้ แบบนี้พอได้อยู่นิดหน่อย แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดนั่ง แบบเราเดินมานั่ง <laughs> นั่งอธิษฐาน โอ้ยเหมือนคุกเข่าอะคุกเข่าเป็นเบาะรองคุกเข่า มีคนคุกเข่าที่ไหนเขาแบบมาคุกเข่า เราขาชี้ไปใส่ในแท่นอวยพรแท่นอธิษฐานไหมเนี่ย โอเค แล้วเราก็เอาดอกไม้มาวางอย่างนี้ จุดไหว้จุดไหว้ ดูไม่ค่อยศักดิ์สิทธิ์เลยอะ โอเคค่ะ เปิดออกมา เราใส่นี้เข้าไปแล้วกัน แล้วไม่รู้มันคืออะไรนะคะ แต่ว่ามันไม่เหมือน เราได้มาตอน monster มั้ง อุ้ย ฝนตกอีกแล้ว อ่ะ แล้วก็ปิด เห็นไหมคะ อารมณ์เหมือนเป็นพระพุทธรูปสีม่วง ได้ไหมอ่ะ มันไม่ได้ไงไม่รู้อ่ะ ตรงนี้มันควรมีไหมหรือมันไม่ควรมีอ่ะ อ้าว มันลงไปแล้ว ไม่ได้จะขอพรด้วยนี้ไม่ต้องมีหรอกเนาะ เนาะดูว่าไม่มีแล้วน่าจะสวยกว่านะคะ เดินมาตึ๊ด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  <laughs> เราเป็นมิโกะเนี่ยมิโกะแห่งศาลเจ้าเห็นไหมคะ นี่พี่กิ๊ฟคิดมาแล้ว อุ๊ย ยังไม่เสร็จสิ เรายังไม่ทำประตูเลย ประตูญี่ปุ่นอะ นี่ค่ะ เตรียมมาแล้ว นี่ อ๋อ แล้วก็เราจะวางอันนี้ด้วยค่ะ วางอันนี้ล้อม นี่วางอย่างนี้ โอบเอาไว้นะคะ น่าจะสวยขึ้นเยอะเลย โอเค เดี๋ยวขอขุดแป๊บนึง ดูขลังดูศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเลยค่ะ หรือเปล่า <laughs> โอเค แล้วถ้าอย่างนี้ล่ะ ถ้าเราวางเป็นอย่างนี้ล่ะ แปลกๆไหม อยู่ๆก็ยกระดับขึ้นมา ไม่แปลกหรอกมั้งเนาะ แล้วตรงนี้เดี๋ยวเราปูเป็น เอาพวกปูแล้วก็ได้ค่ะ นี่ ช่วย มันต้องแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวปูมานะคะ แล้วก็ทำเป็นประตูชัย ไกด์ไลน์ของเสาก่อนนะคะ เอาตรงนี้จากพิกัดนี้ปุ๊บ เกือบเสร็จแล้วค่ะ โอเค ที่เหลือก็ปีนขึ้นไปค่ะ เอ้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าจะต้องวางเป็นอะไรแบบนี้นะคะ นี่ จริงถ้าเป็นสีดำน่าจะสวยกว่านะคะ แต่ว่าสีนี้ก็ได้แหละ นี้ก็ได้แหละ ไม่น่าเป็นไรมั้ง ลองลงไปดูกันค่ะ เอ๊ะ จริงๆเราก็มีไม้ดำนะเนี่ย เดี๋ยวลองดูสีนี้ก่อนละกัน อ๋อ ซีดเนาะมันดูจืดไปหน่อย จืดไปจืดไปจืดไปถ้าอย่างนั้นใช้ไม้ดำ ไม้ดำเรามีอยู่เนาะ โอเคโอ้โหดำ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 ดีดำดีดำดีโอเคค่ะเดี๋ยวเราใช้อันนี้แทนนะคะ คือข้างบนนะพี่กิ๊ฟก็ไม่รู้เหมือนกันพอดีพี่กิ๊ฟเห็นว่ามัน ปกติแล้วอ่ะเขาจะมีอะไรสีดำๆแปะอยู่ข้างบนของตัวนี้ด้วยค่ะบางที่ก็มีบางที่ก็ไม่มีแต่ถ้าเป็นประตูใหญ่เห็นมีอยู่นะคะมีเป็นสีดำๆขีดอยู่ข้างบน โอเคเดี๋ยวพี่ลองต่อขึ้นไปสีขาวจริงมันก็ไม่เลวนะแต่พี่ว่ามันดูจืดแต่ว่าหลังคาของวัดเราก็จืดอะ หรือเปลี่ยนสีหลังคาของวัดเราดีตรงนี้ก็เป็นสีดำมันก็ดูตัดกระแดงไหมเพราะข้างล่างขาวแล้วข้างบนมันสีเทาๆแถมมันยังจะกลืนกับหลังคาบ้านเราด้วยอ่ะอันนั้นเดี๋ยวพี่กิ๊ฟขอไปเปลี่ยนสีแป๊บนึงนะคะแตนแตนเสร็จแล้ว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 เป็นไงคะโอ้โหมันดูเป็นวัดขึ้นมาเลยนะเนี่ยที่หลังคาเปลี่ยนเป็นสีดำสวยขึ้นเยอะมากค่ะเป็นสีเทาคือมันพอมาดูไกลๆแล้วมันเข้ากับบ้านพี่กิ๊ฟเกินไปไงมันทำให้วัดไม่ดูโดดเด่นเลยพอเป็นสีดำแล้วมันดูมีความแตกต่างใช่ไหม แล้วก็ ดูร่มเย็นนะคะน้ำทำให้วัดดูร่มเย็น แล้วก็ตัววัดนะถึงแม้มันจะเล็กๆหน่อยอ่ะแต่ก็ ก็ดูเป็นวัดแหละแล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นเสาหินพี่กิ๊ฟก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร เรียกอะไรนะโคมไฟเสาไฟหินเราไม่รู้จะสร้างยังไงให้มันออกมาเล็กๆน่ารักน่ารักคือถ้าหากสร้างเหมือนจริงเกินไปอ่ะมันจะใหญ่มากแล้วมันจะกลบความเด่นของตัววัดเล็กๆนะคะเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยเอาเสาหินมาตั้งแบบนี้ไปก่อนแต่มันก็ดูได้เนาะก็ดูสวยดีไปแบบใช่ไหมคะนี่แล้วก็เสาหินของเรานี่คือพระเอกของงานนี้นะคะเอาละได้เวลาต้องมาอธิษฐานแล้วค่ะเราเอาอะไรมาอธิษฐานดีเอาอะไรมาไหว้ดีอะไรมาไหว้ดี ทองเอานี่ละกันถ้าจะอธิษฐานขอพรใช่ไหมเราก็ต้องใช้ของมีค่าในการอธิษฐานนะคะวันนั้นโอเคอันนี้แหละมาแล้วนะเอาละรีบเราต้องเดินโชว์ตัวด้วยเราเป็นมิโกะเราใส่ skin มิโกะมาแล้วเอาละนะคะวันนี้เราจะมาไหว้พระกันค่ะ เราจะมาขอพรให้คุณครูนะคะ เอาละเดินเข้าไป ประตู อ้ายสวยงามจังเลยเอาละค่ะเราขอพรกันนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เราจะขอพรให้ครูกลับมาโดยสวัสดิภาพไม่แบบว่ากลับมาแบบเหลือแต่ตัวหัวไม่มีอะไรอย่างงี้ไม่เอานะคะโอเคก็ขอให้ครูกลับมาไวๆนะคะ part หน้าครูคงได้กลับมาแล้วมั้ง part นี้นี่ก็แบบ โอ้โหอุ๊ย น่ารักอ่ะเห็นไหม เปลี่ยนมือ ใช่เวลามาเล่นไหมเนี่ย โอเค เดินอ๋อพี่กิ๊ฟกดผิดปุ่ม อธิษฐานเสร็จแล้วเราก็โยนเหรียญลงไปเลย ชุรุงอ้าวนะ ชุรุง ครูหัวสองทีใช่ไหม <laughs> น่าจะถูกมั้งเนี่ยโอเค เรียบร้อยค่ะชิริง โอเคค่ะงั้นทุกคนคะ part นี้พี่กิ๊ฟก็คงต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะหวังว่า part หน้าคุณครูจะกลับมาแล้วนะ โอเคชอบอย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์ให้พี่กิ๊ฟด้วยนะคะทุกๆคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่กิ๊ฟมหาศาลมากอุ๊ยฝนตกเลยแปลว่าอะไรคำอธิษฐานจะเป็นจริงไหมหรือว่าจะไม่เป็นจริงเนี่ยโอเคเป็นว่าไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะฝนไล่แล้วบ๊ายบาย สติกเกอร์ลาย gibpuri และผองเพื่อนออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบอย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ